โอเค อ่ะ เราลองมาลองมาทำเอ่อซิมกันนะฮะ ของอันเมื่อกี้นะฮะ ก็โอเค start เนาะแล้วก็มี state สี่อันเนาะนะแล้วก็เปิดมาก็ลากมานี้เลยเนาะแล้วก็สังเกตว่า syntax เดียวกันเลยนะฮะ ถ้า empty string ก็เว้นว่างๆไว้นะฮะ แล้วก็ push down ไปนะฮะ ไม่อ่านอะไร มันจะขึ้นเป็น empty empty string ให้เนาะ แล้วนี้เราก็เออเจอศูนย์ใช่ไหมว่างๆ แล้วก็ push ศูนย์เอ้ย เดี๋ยวนะฮะ เจอหนึ่งดิ เจอหนึ่งป๊อปศูนย์แล้วก็ไม่ push อะไรนะฮะ แล้วก็อยู่วนกับตัวเองนะฮะ เจอศูนย์ไม่ป๊อปอะไรนะฮะเส push ศูนย์เข้าไปประมาณนี้ อันนี้ก็หาตัวเองเนาะ เจอหนึ่งป๊อปศูนย์ไม่ push อะไรนะแล้วก็สุดท้าย empty string เจอ bottom of stack นะฮะ แล้วก็ไม่ push อะไรก็ save accept ที่นี่ accept ที่นี่นะ อันนี้ก็เป็นตัว พี ดี เอ เรานะฮะ ลองดูว่า เออลอง run ดูนะฮะ เอ่อศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์อย่างนี้นะฮะ ลอง run ดูก็จะ reject อย่างนี้นะฮะ ลองศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งเท่ากันนะฮะ มันจะ step by step ได้ด้วยนะฮะ ลองลองดูนะฮะ step by step ก็ใช้เครื่องหมายอันนี้นะฮะ ที่เป็นตัว start stop debug นะฮะ ก็จะปุ๊บ มันจะโชว์ stack ให้เราด้วยนะฮะ เห็นไหม stack วิ่งว่างปุ๊บมาเจออันนี้เลยนะฮะ วิ่งมา เจอศูนย์ปั๊บอยู่ที่เดิมนะฮะ ก็ stack ก็มีศูนย์งอกมาไหมฮะศูนย์ต่อไปเจอศูนย์ก็ push เข้าไปอีกนะฮะศูนย์ต่อมาเจอหนึ่งนะฮะ เตรียมเตรียมขยับปุ๊บก็ขยับมานี่ป๊อปขยับ pop pop เจอนี่ปุ๊บก็ accept อย่างนี้เลยนะฮะ ทีนี้ถ้าเราเอ่อทำเสร็จนะฮะก็ run อย่างนี้ได้ ถ้าเราจะ test หลาย ๆ อันก็ใส่ใส่ใส่อย่างนี้ฮะศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งนะฮะ อันนี้ตัว accept ศูนย์หนึ่งศูนย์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 หนึ่ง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 อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ string ว่าง blank line ได้นะฮะ อันนี้ก็ reject ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งอ่าศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์อ่ะเราก็ลอง run bug testing ได้นะ มันก็จะ run test ว่าถ้าผ่านหมดมันก็จะรึบแบบนี้นะฮะแบบนี้ด้านล่างเลยนะฮะ โอเค อันนี้คือตัวซิมนะฮะ ก็น่าจะพอ test ได้อะไรได้เนาะ โอเคนะฮะ พอเห็นภาพไหมฮะ นิดหน่อยเนาะ อ่ะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวจะได้ไปลองทำตอนทำแบบฝึกหัดนะฮะ